เริ่มจากศูนย์เริ่มจากเริ่มต้นเลยเนี่ยคู่อยู่ครับทำให้เบาลงครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะนำผู้ประสบภัยข้ามฝั่งมาได้อย่างต่อผู้ป่วยไปยังสถานพยาบาลที่เหมาะสมครับ
ซึ่ง ในในเรื่อง ของสถานการณ์ว่าจะเกิดอุทกภัยอย่างไรอ่างเก็บน้ำแม่ประจันและก็อ่างเก็บน้ำห้วยผากนะครับมีปริมาตรรวมกันทั้งหมดประมาณเจ็ดร้อยแปดสิบล้านลูกบาศก์เมตรเกณฑ์การบริหารตรงนี้พยายามควบคุมน้ำในอ่างแต่ละอ่างเนี่ยไม่ให้อยู่เกินเส้นบนในในเรื่อง ของสถานการณ์ว่าจะเกิดอุทกภัยอย่างไรก็คือปริมาณฝนครับท่าน
ก็เลยยกใส่ รถเครนมาด้วยเลย ครับน้ำดื่มสะอาดครับได้ได้มาตรฐานครับท่านครับ
รับรองว่าปลอดภัย
ครับครับครับ ทั้งในส่วนของ เมนครับ ยี่ห้อเมน ครับผม เครื่องนี้จะใช้ได้สองประสงค์ก็คือสูบระยะไกลได้สามกิโลเมตรนะครับครับ ขนาดท่อส่งสิบสี่นิ้วนะครับ อัตราการสูบก็จะได้ สองหมื่นแปดพัน ลิตรต่อนาทีครับ รถรถเครนเนี่ยเป็นรถเครนอเนกประสงค์นะครับมาด้วยกันก็เลยยกใส่ รถเครนมาด้วยเลยครับ ขอโทษครับ ครับ เป็นเป็นเป็นเรืออลูมิเนียมครับ ครับด้านหลังไปก็จะเป็นเครื่องอัดตามที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นะครับ ในในรถคันนี้ก็จะต้องต้องเรียนว่า ถ้าถ้า ให้ผมบรรยายว่ามีอะไรบ้างน่าจะลำดับไม่ถูกแต่ว่าจะมีอุปกรณ์เครื่องที่จะสามารถที่จะปรุงอาหารได้ครบถ้วนนะครับ มีเตาแก๊สมี ครับ
ใต้ตอนบนนะครับ อ่า ที่ ทางที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ นะครับ ที่ภัยการช่วยเหลือผู้ประสบเหตุนะครับในสภาวะการ ของ ภัยต่างๆนะครับ ในในตรงนี้ก็ก็โชคดีที่เห็นว่าใหม่นี่ก็คือว่า ไม่ใช่ว่าเพิ่งซื้อนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราสามารถ ไม่เราเราไม่ยังไม่เจอกับสถานการณ์ต่างๆรถ อย่างรถปรุงอาหารนี่ก็ยังไม่ต้องใช้รถรถอย่างเงี้ยก็เป็นที่ ได้ไอเดียมาจากรถพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รถพระราชทานครับว่าเวลามีเหตุ ภัยต่างๆภัยพิบัติต่างๆรถพวกนี้ก็จะเข้าไปปรุงอาหาร ครับ กว่าจะ สามารถในการดูแลประเภทของ อาหารการกิน